สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอายกับพี่ยิ้มนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะมาดูสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดของสปป.ลาวค่ะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปพิเศษสุดๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ Ocean Park แห่งนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าพื้นที่มากกว่า สามหมื่น ตารางเมตรนะคะ แล้วก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากกว่า ห้าพัน คนเลยค่ะน้องอาย
โอ้โห และที่นี่นะคะ เครื่องเล่นเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และยังมีสไลเดอร์ค่ะพี่ยิ้ม หก เลนสูงถึง สิบห้า เมตรเลยค่ะ
โอ้โห
และอีกอย่างนะคะ ยังมีสไลเดอร์อีก สาม เลนค่ะ สูงถึง สิบ เมตรเลยค่ะ
โอ้โห
และที่สำคัญเลยนะคะ ยังมีสวนน้ำสำหรับเด็กอีกด้วยค่ะ
โอ้อันนี้คือดีมากๆนะคะ แล้วก็พี่แอบเห็นนะคะว่าเขาจะมีทะเลเทียมด้วย
โอ้ใช่
ไม่พอนะ ยังมีแก่งให้ล่องด้วยนะคะ อันนี้คือพิเศษมาก เครื่องเล่นแต่ละอย่างคือแบบเลิศๆทั้งนั้นนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะทุกคน ที่นี่จะได้ทั้งความมัน ความสนุก ความสนาน เอามาปล่อยพลังที่นี่ทั้งหมด ไม่ได้มีแค่สวนน้ำนะคะน้องอาย ที่นี่เขาจะมีทั้งอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็จะมีซุ้มให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจได้ด้วย
ว้า ว ใช่แล้วค่ะ และสำหรับที่นี่นะคะ ตั๋วเขาขายกันยังไงคะพี่ยิ้ม
โอ้โห ตั๋วราคาถูกมากๆเลยค่ะสำหรับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ จะราคาเท่ากันค่ะแค่ ยี่สิบพันกีบนะคะ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์ถ้าเป็นตั๋วเด็กนะคะ จะอยู่ที่ราคา สามสิบพันกีบนะคะ แล้วก็ของผู้ใหญ่ สี่สิบพันกีบนะคะ น้องอาย ถ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์นะคะ วันหยุดเทศกาลนะคะ
ค่ะ
ของเด็ก สามสิบ ของผู้ใหญ่ ห้าสิบ ถือว่าไม่แพงเลยค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญถ้ายังเป็นเด็กเล็ก ๆ อยู่นะคะ ต่ำกว่า เก้าสิบเซนติเมตรอันนั้นคือเข้าฟรีเลยค่ะน้องอาย
โอ้โห ท่านผู้ชมนะคะ คนไหนที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะคะ ที่อยากมาเที่ยวปลดปล่อยอารมณ์พักผ่อนนะคะ ที่สวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดของสปป.ลาวนะคะก็สามารถมาได้ที่สวนน้ำโอเชียนปาร์คเวียงจันทน์แห่งนี้ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โอเชียนปาร์คค่ะ อดใจไม่ไหวแล้วค่ะน้องอายพี่อยากรู้จังเลยว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง คือเสียงเพลงมันกระตุ้นเราเหลือเกิน เข้าไปดูกันด้านในเลยค่ะ ไป
ไปเลยค่ะ
สำหรับการเข้ามาที่นี่นะคะ ต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะคะ อะไรจังไหนเนาะตั๋ว
ໂດຍ ອັນຜູ້ໃຫຍ່ສີ່ສິບ ເດັກນ້ອຍສາມສິບເຈົ້າ
ผู้ใหญ่สี่สิบเด็กน้อยสามสิบก็คือต้องซื้อตั๋วที่นี่ก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปด้านในเดี๋ยวยิ้มขออนุญาตซื้อตั๋วแป๊บนึงนะคะ อาย
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันไหม
พร้อมแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ
ปะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
ก็เดินดูคร่าวๆนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ด่านนะคะ น้องอายซึ่งแต่ละด่านคือน่าเล่นมากๆ
ค่ะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่าค่ะไปะ
ได้เวลาไปเล่นน้ำแล้วค่ะ ก่อนอื่นไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนเลยค่ะ
Okay.
เปลี่ยนแล้วพร้อมลุยเล่นน้ำแล้วค่ะ ทะเลเทียมกว้างใหญ่มาก น้ำใสมากเลยค่ะ สไลเดอร์หกเลนนี้คือสูงมากๆ ทั้งน่ากลัวทั้งสนุกมากเลยค่ะ ที่นี่มีทั้งสไลเดอร์ หก เลนและ ห้า เลนนะคะ สไลเดอร์ ห้า เลนต้องใช้ห่วงยางนะคะ สนุกไม่แพ้กันเลยค่ะ สองเครื่องเล่นนี้ และยังมีคลื่นอีกด้วยนะคะ เหมือนกับยกทะเลมาไว้ที่ลาวเลยค่ะ มีเครื่องเล่นหลากหลายให้เลือกเล่นมากมายเลยค่ะ ไปค่ะ เครื่องเล่นที่สอง เราจะไปสไลเดอร์ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสไลเดอร์สามเลนนะคะ อุ้ยโดน ตัวนี้จะเป็นสไลเดอร์สามเลน สูงประมาณ
สิบไหม
สิบเมตร <laughs> สูงประมาณสิบเมตรนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เขาจะมีอุปกรณ์ด้วย
แต่ว่า
ก็จะคือเป็นห่วงยางตัวนี้นะคะ ไว้ให้เรานั่งแล้วก็สไลด์ลงมา ดูคนขึ้นไปเล่นเยอะเลยพร้อมแล้วค่ะ
ไปอันนี้ก็ต้องขึ้นบันไดนิดนึงนะคะ สไลเดอร์ตรงนี้จะมีสองแบบก็คือแบบแรก อ่า เราจะสไลด์ลงเองหรือว่าจะนั่งเป็นห่วงลงก็ได้ แล้วแต่เรา เมื่อกี้เราสไลด์ตัวลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ขอแบบมีเป็นห่วงนั่งห่วงลงนะคะ ห่วงยาง ไป เป็นไงอายหนักไหม
ปวดขาแล้ว ไหวค่ะ เครื่องเล่นยังไม่หมดนะคะ อันนี้เครื่องที่สองเอง
โอ้โหพร้อมยังอาย ไป
เอาเลยเราเล่นสองคนได้ไหม
ไอ้ลงไปก่อน ใช่ หรือว่าพี่นั่งหน้าไอ้นั่งหลัง เขาต้องถือโกโปรไง พี่ถือให้ หรืออาจจะถือ รักตัวเองมากกันแน่ณจุดนี้ ไป นั่นแหละ นั่งยังไง อ๋อ เดี๋ยวนั่นแหละนะ
เอาขาไปข้างหน้า
เอามึงยานนี่คือเห็นเวียงแหงค่ะแหงแน่ เห็นปะ อย่างนี้เหรอ นอนเหรอ
อันนี้ก็เอาขา
อ่าอย่าเตะปากพี่พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไอ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเพื่อเอาแค่นี้นะออก เออ
โอ้โหไอ เป็นไง ณจุดนี้ เอานะ ว้าว เดี๋ยวจับดีๆนะ เร็ว
รอบที่ สาม
อันนี้ลงเลย
อันนี้ใช่ไหม
ให้มุกทำใจก่อน โอเค เดี๋ยวนะ อ่ะถือ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ไอ้ไอ้ต้องจับซ้ายมือหนึ่ง
โอเค
เป็นไงบ้าง
โอ้โหชินแล้ว
เอียงข้างเอียงข้างนิดนึง
ไม่รู้ว่ากล้องโกโปร ได้ไหม พร้อมยัง
จับจับไว้ไว้ มาขาต้องหย่อน หนึ่งสองสามเอาเลยนะ
สภาพ บ๊ายบายเลยแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไอก็ กำลังล่องแก่งนะคะ ทุกคนที่สวนน้ำตรงนี้นะคะ จะมี อ่าโซนล่องแก่งด้วยก็คือจะเป็นทางน้ำนะคะ เป็นน้ำวนนะคะ ยาวยาวมากนะคะ เดี๋ยวไอจะพาทุกคนนะคะ ล่องไปตามสายน้ำตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสายน้ำวนนะคะ ที่นี่นะคะก็คือพื้นที่ใหญ่มากกว้างมากทุกคน ใช่ ชิวๆล่องล่องแก่งคนเดียวชิวๆ ดูดิ โอ้โห ตรงนั้นก็เป็นห่วงยางไม่มีใครนั่ง โอเค โอ้โห ที่นี่นะคะจะมีเครื่องเล่นแบบเยอะมากๆ ตรงที่ทุกคนเห็นตรงข้างหลัง ข้างหลังอันเนี้ย เออ ตรงนี้อ่ะเขาจะเขาปิดปรับปรุงอยู่นะคะ เขายังไม่ให้ เขายังไม่ให้เราเล่นเนาะเขาปิดปรับปรุงอยู่ เพราะว่าเรื่องได้ยินมาว่าเรื่องระบบน้ำนะคะ เขายังไม่โอเค อืม เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกัน <laughs> คนเดียวเหงาๆทุกคน <laughs> หลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้วอาจจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปดูโซนอาหารกันค่ะ ของกินเยอะมากทั้งของคาวของหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ มีร้านอาหารให้เลือกซื้อหลายร้านเลยค่ะ อาหารปิ้ง อาหารทอดมีครบทุกรสชาติเลยค่ะ ประเภทยำก็มีนะคะ อร่อยมาก และร้านผลไม้มีผลไม้หลากหลายให้เลือกซื้อเลยค่ะ สวนน้ำเด็กตรงนี้ก็คือกว้างมากๆ และพื้นที่ใหญ่มากเลยค่ะ นอกจากจะมีโซนอาหารของกินแล้ว ก็ยังมีโซนร้านขายเสื้อผ้าอีกด้วยนะคะ โซนที่นั่งก็เยอะมากๆ อาหารทะเลก็ยังมีอีกด้วยนะคะ
อ้ายขายอีหยังเนาะ
โอ้เจ้าขายเลขเจ้าขายหวยรัฐบาลเจ้า
เป็นหวยรัฐบาล
แม่ละเจ้า ขายเลขหนึ่งหนึ่งตัวหาหกตัวเจ้า
หนึ่งโตหาหกโต
โดยสนใจเสี่ยงโชคมาเจ้า
<laughs>
<laughs> มันจะมีหนึ่งตัวห้าหกตัวเนาะถ้าหกตัวนี่รางวัลอ่าสูงสุดคือ สี่ร้อย ล้านกีบ
อ๋อหนึ่งโตก็ได้ปะ
หนึ่งตัวก็ได้เจ้า
หนึ่งโตขายได้ไหม
อ่าขายหนึ่งตัวเนาะขายเลขหนึ่งหนึ่งฮอตศูนย์เนาะเจ้าเนาะถ้าขายชื่อพันหนึ่งได้ห้าพันกีบเจ้า ถ้าเลขสองตัวแมนคือสองพันอ่าพันหนึ่งได้หกสิบพันกีบ ถ้าสามตัวแมนได้ห้าแสนกีบ เจ้า
อันนี้มีขายทิศหนึ่งจากมือ
อาทิตย์หนึ่งขายอยู่สามมื้อเนาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์
จันทร์พุธศุกร์
เจ้า
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเขาอีซื้อออนไลน์ได้บ่คะถ้าไปไทย
ได้เจ้าไม่ใช่ว่า
มีแอปบ่
สามารถซื้อผ่านแอปได้เลยเจ้าเนาะแอปเขาจะเป็นแอป Yes Please เนาะเจ้าแอปเขาจะเป็นแอป Yes Please เนาะเจ้าเนาะสามารถซื้อเลขผ่านแอปได้เลยเจ้า ถึงว่าอยู่ใส่ก็ตามก็สามารถซื้อเลขได้เนาะเจ้าเนาะ ຄືເຮົາຈະມີທັງຊື້ຂາຍອອນລາຍເນາະ ແລ້ວກໍຊື້ເລກ ຖ້າຕ້ອງການຊື້ເລກນະເຈົ້າເນາະ ກໍ ແຄ່ກົດເຂົ້າມາເນາະ ຈະມີໜ້າຕ່າງແບບນີ້ເນາະ ກໍສາມາດ
อื ม อืม
ເລືອກເລກທີ່ວ່າຕົວເອງມັກໄດ້ເລີຍເນາະ ສົມມຸດວ່າ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເນາະເຈົ້າເນາະ ປ້ອນຈຳນວນເງິນໃສ່ເນາະ ສົມມຸດວ່າ ສິບພັນກີບເນາະ ກໍກົດເພີ່ມເນາະເຈົ້າເນາະ ສົມມຸດວ່າໄດ້ໄດ້ບິນແລ້ວກໍມີແຕ່ວ່າຊຳລະເງິນເນາະ ຕົວນີ້ເປັນຈຳນວນເງິນເຈົ້າ ຕົວນີ້ຈະ ຊຳລະຜ່ານອ່າ
อืม อืม บี ซี วัน
บี ซี แอล วัน
แต่ถ้าเกิดว่าเขาถูกเดะ
เจ้า คือตัวนี้ระบบจะโอนเข้าบัญชีอัตโนมัติ
อ๋อ
ทันทีเจ้า หลังจากเลขออก
อ๋อ ก็คือว่าเรา log in ผ่านไว้ สมมุติว่าเรา อ่า เราซื้อเลข เราก็โอนผ่านตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เรา log in ใหม่นี่ เขาเจ้าสิให้เรากรอกหมายเลขของเราบ่ หมายถึงว่าธนาคารเรา
เจ้าออกเจ้า
อ๋อ ก็คือกรอกไว้เลยถูกแล้วได้เลย
โดย เจ้าแม่นแล้ว ถึกแล้วได้เลยเจ้า
ใครที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนปลดปล่อยอารมณ์ ไอแนะนำที่นี่เลยค่ะสวนน้ำไอเต็ก เครื่องเล่นเยอะมาก ร้านอาหารก็มากมาย พื้นที่สวนน้ำกว้างมากๆเลยค่ะ ใครที่มีลูกหลานเล็กน้อย อยากพามาเล่นน้ำก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ Ocean Park ที่สปป.ลาวค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ
โอเค
หลังจากที่เราได้มาเล่นสวนน้ำ Ocean Park นะคะ ที่สปป.ลาวนะคะ วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า เราไปเล่นมีทั้งหมด ห้า ด่านไหมคะน้องอาย
ใช่ค่ะ
มี อ่า ทะเล ทะเลเทียม
ทะเลเทียมแล้วก็จะมี
ด้านหลังเราเลย
สไลเดอร์ด้านหลังตรงนี้ของไอนะคะแล้วก็จะเป็นสไลเดอร์อีก
ใช่
อันนี้จะเป็น ห้าเลน
ใช่ ห้าเลน
สไลเดอร์ห้าเลน อันนี้จะเป็นสไลเดอร์หกเลนนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
อีกที่หนึ่งจะเป็น
ล่องแก่ง
ล่องแก่งนะคะ
แล้วก็อีกอันสุดท้ายจะเป็นของเด็ก
ใช่ค่ะ จะเป็นสวนน้ำเด็ก
นี่สนามเล่นของเด็ก ของเด็กคือเยอะสุดเยอะมาก เยอะแบบไม่รู้จะได้อันไหนก่อนดีอย่างนี้ดีกว่า
อืม ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเล่นเสร็จแล้วจะหิวไหม เพราะว่าที่นี่ร้านอาหารอย่างที่เห็นนะคะ
โอ้โห
คือเยอะมาก
เยอะมากๆ แล้วก็แบบอาหารอร่อยมากนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วคือแบบเวลาเล่นไปก็จะมีดนตรีให้เราแบบได้เต้นด้วยแบบกระสับกระส่ายอย่างนี้เลย
โอ้ เร้าใจมาก <laughs> ค่ะ
เออ คือสนุกจริงนะคะ ใครอยากจะมาที่นี่นะคะ ตั๋วไม่แพงนะคะ ยิ้มจะแปะรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็มาดูกันได้นะคะ
ค่ะ
มาง่ายๆเลยที่ไอเต็กค่ะ Ocean Park ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนให้เราสองคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ยิ้มลืมบอกไปนะคะสำหรับที่นี่เขาจะเปิดทั้งหมด หก วันนะคะ หยุดทุกวันอังคารค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเปิดของเขาคือ สิบเอ็ด โมงถึง หนึ่ง ทุ่มนะคะ
โอ้โห
ก็วางแผนดีๆว่าจะมากันช่วงไหนนะคะ แล้วก็ที่นี่บอกเลยว่าอย่างกลางวันอย่างเงี้ยก็คือร้อนนะ
ค่ะ อือฮึ
ร้อนแต่ว่าเขาจะมีซุ้มให้คือเยอะสุดนะคะ ซุ้มเยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้ามาช่วงวันหยุดนะคะฤกษ์หรือว่าแบบช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยคนก็จะเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ใช่แล้ว โอ้โห เวลาเปิดนี่เล่นกันแบบจุกทั้งวันเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กคือมาที่นี่ครบจบเลยนะคะ Ocean Park ที่ไอเต็กค่ะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะยิ้มแล้วก็น้องอาย
ค่ะ จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วรอติดตามด้วยว่าคลิปหน้า เราสองคนนะคะจะไปเที่ยวหรือว่าจะไปกินที่ไหนนะคะ ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย